แม่ทัพบัวใหญ่
ยังไม่มาค่ะแม่ทัพ
สวย อะไร
มันติดยาเปล่า
ฮะ คนคุก โอ้หน้าตาเหมือนคนคุกเลยเนี่ย
เนี่ยอะไรอ่ะ นี่คืออะไร จะบอกฮะ อ๋อนี่ในคุก เหรอ โอ้เราจำลองเป็นคนคุกเลย โอ้ในคุกมา จบเลิก
รณรงค์แล้วเราต้องรณรงค์ตัวเองด้วยนะลูกเราต้องไม่ช่วยไม่ปฏิบัติด้วยไม่ทำ
นักโทษมาดู ตาค้ำเลยน่ะติดยา นักโทษ
ต้องไป
ผมก็เลยต้องกินกับมันเป็นเพื่อนมันด้วย
เป็นอะไรคะ
ผีตาโขนค่ะ
ผีตะโขน ทำไมเป็นผีตะโขนล่ะ
อะไรนะคะ
ยาเสพติดดีไหม
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดี
ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวตรงมานี่ตรงมานี่ไม่ต้องเลี้ยวตามเพื่อน นี่ดึงบ้านตึง
นี่ทำอะไรเนี่ยดื่มน้ำอะไรเนี่ย ดื่มอะไรครับ
เบียร์ครับเบียร์
เบียร์ดีไหม
ไม่ดีครับไม่ดีครับ
ไม่ดีอันนี้เป็นใครเนี่ย เป็นคนบ้าเอา
เดินลูกชงไม้ขึ้นสวยๆขยายแถวหน่อย แถวเรียงสีสวยๆนะลูกมาดึงเลยดึงเลยแยกออกจากกันลูก ขึ้นลูกชูมือขึ้น อ้าวคุมนักโทษ ต้องไปเลี้ยวเดินตรงไปอย่างนี้เลย จัดแถวด้วยจัดแถวด้วยว่าไงครับ
อ๋อ อันนี้เจอคดีเลยครับเนี่ย
ตอบเสียงดังฟังชัด
ยุงตายครับ
โอ้คนนี้จะทำอะไร
ยาเสพติดครับ
ยาเสพติดดีไหม
ไม่ดีครับ
ไม่ดีโอเค
คนริมอ่ะดึงให้ริมก็พอ ลูกไม่ต้องเลี้ยว
อ๋ออนุบาลมาสั่ง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอ้นักโทษ
ม.3มาเลยลูก
โอเคครับ
ก้าวยาวก้าวยาว ช่อง 7นะคะ สวยสวย สองแถวลูกสองแถว มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์สองแถวนะคะ
ปรับ 2,000 ครับ เดี๋ยวมาถึง
2,000มันจะเพาะพื้น ตั้งไว้ให้ดูสง่านะครับ ตั้งไว้ให้ ดูเป็นระเบียบกลางไว้ให้มองเห็นตัวอักษรสถานที่นักเรียนเขียนสโลแกนแล้วก็คำนั่งให้ตรงแถวนะครับคนไหนที่หน้ากระดานนะลูกก็ให้จัดแถวจัดตัวเองนั่งในนั้นให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ขบวนของ
เสพติดหมดสิ้นไป ด้วยการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับนักเรียนในการควบคุมดูแลและป้องกันปัญหาดังโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อรณรงค์ยาเสพติด และสิ่งเสพติดอื่นๆตามและแก้ปัญหายาเสพติด ผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยนักเรียนโรงเรียนบัวใหญ่วิทยา ครู และบุคคลได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง ทั้งจากภาครัฐ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญ
การท่านผู้กำกับ การท่านตำรวจภูธร บัวใหญ่ท่านนายกเทศมนตรี เมืองบัวใหญ่ท่านสาธารณสุขอำเภอบัวใหญ่ท่านสาธารณสุขการผมเด็กเล็กหญิงชายในอำเภอบัวใหญ่ วันนี้รู้สึกความยินดีและ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาทำหน้าที่เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมวันต่อต้านที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเพื่อให้ทุกประเทศทั่วโลกได้ตระหนักถึงภัย คุกคามและภัยร้ายแรงต่อสุขภาพและชีวิตของทุกคนโดยเฉพาะนักเรียนลูกหลานซึ่งเป็นวัยที่อยากรู้อยากทดลองเมื่อทดลองเสพแล้วก็จะติดคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จึงต้องมีการรณรงค์เพื่อแสดงเจตนาภัยยาเสพติด มาก หรือว่าเกือบกระทบถึงจิตใจ กระทบถึงกระบวนการพัฒนาคิดอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข แต่ในขณะที่คนบางส่วน เริ่มใช้ยาเสพติดขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองมี
2568 ระดับช่วงชั้นที่ 2 ชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายวชิรวิทย์ราชบุรีชั้นม.3 สำหรับนักเรียนที่ได้รับรางวัล เด็กหญิงศศิวิมลพิพัฒน์
ไม่ผลิต และไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จะร่วมกันคิดดี ทำดี เฝ้าระวัง มาทำลายตัวเรา และอนาคตของเรา เพื่อให้เรา ครอบครัว โรงเรียน ชุมยาเสพติด ได้อย่างยั่งยืน
ไปไหนเราก็อยากวันแรกจำได้เลยที่มาโรงเรียนยังไม่อยากมาเลยนะครับไปโรงเรียนก็ได้เจอเพื่อน จำได้ว่า อยู่ประมาณป.1 ป.2 ก็เริ่มชอบสาวแล้ว ไม่กล้าคุยหรอกก็เริ่มมีความ คนที่เราจะฟังคือคุณครูถ้าเป็นประถมเนี่ยจะเป็นคุณครูแล้วนะครับ ไปที่บ้านบางทีด้วยความที่ แม่ตามใจนะ พอแม่ตามใจบางทีบอกเราก็จะดื้อหน่อยแต่ถ้าครูบอกเนี่ย กลัวนะครับก็จะทำตามนะครับที่พูดประสบการณ์ของตัวเองนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ นะครับวันนี้เราวันอะไรวันต่อต้านยาเสพติด ก็จะมาพูดเรื่องของมาห้ามกัน แต่จะบอกว่ามันเข้ามาได้ยังไงนะครับมีระดับประถม มัธยม ต้น มีไหมใครที่มีมือโทรศัพท์มือถือมีกี่คนยกมือให้ดูหน่อย มีอยู่บ้างพอเราเป็นเด็กนะครับการพัฒนาเด็กเป็นยังไงนะครับ
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปควรจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มี
ชูป้ายหน่อยค่ะชูป้ายหน่อย
ตอนนี้น่าจะไปโกอินเตอร์หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ดูแต่ละคนนะครับ หาเองซะด้วย
ฉันแล้วสินะ
สุดท้ายแม่ก็ตัดสินใจซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้กัน
เฮ้อ ถ้าฉันเลี้ยงลูกไม่ดีฉันก็ไม่อยากมีชีวิต
เออทีเดียวติด
เฮ้ยไม่อยากอยู่โรงเรียนน้องคิวไปไหนวะ มารับได้ไหมคะ
ได้ครับที่รักเดี๋ยวไปรับนะ
โอเคค่ะ
มอเตอร์ไซค์คันนี้จะรอดไหมเนี่ย มาทั้งคณะเลยอ่ะ มอเตอร์ไซค์สองคันนี้จะรอดไหมเนี่ย
มาแล้วครับพี่น้อง
ตายสาวๆไม่ค่อยตื่นเต้นเลย โอ้ ตำรวจภูธรบัวใหญ่ ไม่น่าจะรอดหล่อเหลาพี่ใหญ่
เฮ้ยมาแล้วมานั่งรถก่อนเพื่อน
ไม่ใช่เราต้มมา
รถอะไรวะ
รถชาไทยเว้ย
เฮ้ยแบ่งดิ มากินดิ
ชาน้ำชา
อร่อยอ่ะ อร่อยจัดเลย กลับมาได้บ่อายบ่อยากอยู่คนเดียว ใน ที่เห็นข้อสงสัยของครูว่ามันจะไปไหนของครูทำสอน มึงถามว่าครูที่แบบนี้ครับครู ครูต้องจัดการแน่ๆนะคะห้ามเด็ดขาดนะคะครู
กูเล่นออกเลย แชมป์แชมป์แชมป์ ซ้อมนะ ไอ้แชมป์ดูแบบนี้เนี่ยดูแบบนี้
ผมไม่เคยเห็นเลยครับ
ถ้าจะรีสอร์ทเลยกูซ้อม
ครับได้ครับ
เหมือนที่
เฮ้ย โอ้ยทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยนอนนอนนอน
ไอ้แชมป์เป็นไงเห็นเด็กไหม
ครับครับ
มีใครบ้าง
มีไอ้ดิวไอ้กันไอ้เนสไอ้จีวอนไอ้จูจีแล้วก็ไอ้พวกแฟนตอนนั้นนะครับ
เออผู้จัดการไม่หรอก
ครับครับได้ครับ
อันนี้ครูแชมป์กับครูจ้องนี่ก็เหมือนกันเปี้ยคุย เล่นกันบอกแม่ยัง
บอกแล้วครับ
ย้ำไหนแม่สิมา
เดี๋ยวก็มาครับ
สวัสดีค่ะคุณจ้องมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไอ้การเอาเก้าอี้ให้แม่ดิ
ลูกฉันไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะคุณจ้อง
ลูกเจ้าโดดเรียนไปหาหมอสูงกันอยู่รีสอร์ท
การทำไมถึงทำแบบนี้ลูกที่แม่บอกที่แม่สอนกันทำไมกันไม่เอา
ผมขอโทษครับแม่คราวหลังผมจะไม่ทำอีกแล้ว
มึงสิอยู่มึงสิออกมึงไม่ได้โดนแม่มึงไม่ติด
อยู่ครับ
ให้ลูกฉันเรียนต่อแล้วนะคะคุณจ้อง
กูให้โอกาสมึงเดือนสุดท้ายแล้วเลยบ่มีเที่ยหน้าหรอกลงบัญชีแม่มา ไปทั้งหมดเลยไปแย่ๆ มึงวันนี้โทรหาน้องคิวดีป่ะ เออโทรเลย กิ้ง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 
ฮัลโหลครับที่รัก
ฮัลโหลอยู่ไหนเหรอคะ
อยู่ร้านเหล้ากับเพื่อนครับ
ไปหาได้ไหมคะขี้เกียจเข้าเรียน
มาดิครับรออยู่
โอเคค่ะ
เฝ้ามาเฝ้ามา
เราไปชวนพวกนั้นกัน โดดป้าวันเนี้ย โดดเหี้ยไปไหน เออ ป้าไปกันเถอะ
นั่งก่อนนั่งก่อน วันนี้ใครเลี้ยงวะ
นี่ต้องการบ้านเลยไม่ใช่หรอเลี้ยงพวกพี่หน่อยดิ
ได้ครับสวย เฮ้ยสั่งเบียร์ดิ เจ๊เอาเบียร์อะไร
มาแล้วจ้า เฮียเฮียหนูเอาปลาเผาสองตัว
โอเคครับ
เฮ้ยอยากกินปลาเผาร้านเจดา กิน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  ลืมง่ายๆพอแต่ทางที่ลืมก็มาไม่ ปานว่าเขาไม่พอไป ตอนที่ไปกันทิ้งเข้าไปกับฟ้า
พวกมึงรู้ไหมทำไมกูถึงใส่แว่น
เฮ้ยทำไมวะ
กูใส่หน้าพวกมึงมึงโกรธกูปะล่ะ
เอ้าเฮ้ย
บอกกูสอนที่พวกเจ้างามเลยไปสอบพอแล้วคุณตำรวจ ฮัลโหลค่ะคุณต้องมีอะไรหรือเปล่าคะ คุณแม่มาดูลูกคุณแม่หน่อยค่ะลูกคุณแม่อยู่สภ.โอเคค่ะเดี๋ยวรีบไปค่ะ คุณตำรวจค่ะลูกฉันทำอะไรมาหรือเปล่าคะ
ลูกแม่ไปกินเหล้ากินเบียร์ดูดบุหรี่สูบกัญชาแล้วก็กิน อย่าลืมเสียค่าปรับนะครับที่โรงพัก30,000 บาทนะครับ
ค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวไปเสียค่าปรับค่ะ กันทำไมถึงทำแบบนี้อีกลูกไหนกันรับปากกับแม่แล้วไงว่ากันจะไม่ทำอีกไหนกันรับปากกับแม่แล้วทำไมกันถึงทำอีกกันไม่นึกถึงหัวอกแม่บ้างเหรอ
ผมขอโทษครับแม่คราวหลังผมจะไม่ทำอีกแล้ว
แม่จะแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะไม่มีครั้งต่อไป
พูดอะไรไปแม่ก็ไม่เชื่อน่าเบื่อว่ะ
ที่แม่ไม่ได้บ้าง ถึงเวลาเลิกงานแล้วสินะ
ขณะที่แม่กำลังกลับบ้านแม่ก็ได้ถูกรถชน
ฮะถึงตามอยู่ไหน
ได้ได้เดี๋ยวไปดู แม่ แม่แม่ตื่นก่อนแม่แม่ตื่นดูแลตัวเองดีๆนะลูกแม่ แม่ ความยืนชีวิตเราจะทำฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ยืนยันตรงไป กันคน ลืมคน ตาลืมไปจนนี้ใจ บ่ได้ คุ้มค่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่งั้นคนที่คุณรักจะเสียใจเหมือนชีวิตของกันและแม่ของกันสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณ และอบายมุขให้เด็กๆทุก ในการลงนาม MOU ระหว่างห้าคุณทุกท่านนะคะที่ได้ให้เกียรติมา